ไม่ขันเงียบ
นกขุดได้ทุกตัวนะ
เสียง เสียงใสปิ้งเนาะ
เออเสียงใส
มีคารมไหมนะเอตัวนี้
มันก็เปลี่ยน
เปลี่ยนดี
ดีอยู่นะ
มีคารมเนาะ
อารมณ์ไม่มากนิดหน่อยแพ้ตัวโน้น
แต่ไม่เหมือนตัวโน้นตัวในอะ
เออ
ตัวในก็ลมเปลี่ยนบ่อย
แต่ถ้าให้เขาล้มเลยต้องไอ้นี่ไอ้คอกตะปูน
โอ้นี่ไอ้นี่เสียงใหญ่เนาะกี่กุกตัวเนี้ย
เออ
ตัวนี้เสียงใหญ่
ฮะนะเอตัวผ้าฟ้านี่กี่กุก
กุกเดียว
กุกเดียว
โอ้เสียงใหญ่อันนี้เสียงกลาง
กุกเดียว
นี่ครับริวนานๆกุกใช่ไหมหรือกุกบ้าง
เออ นานๆกุก มีกุก
เสียงเพราะนะครับใครอยากได้นกฝึกนะครับสวัสดี
อืม
FC ทุกท่านนะครับนะเอสวัสดีครับผม
อ้าวดีลูก
โอ้ไม่ได้เจอกันเป็นปี2 ปีแล้วเนาะตั้งแต่แบ่งของดีไปหมดเลยเนาะ
<laughs> ใช
อันนี้ก็ทิ้งช่วงได้อายุเนาะอันนี้เป็นนกพร้อมฝึกเนาะ
่ พร้อมฝึกเลย
อายุปีกว่า2 ปีเนาะ
อ่า
ตัวนี้ริว
เร็วเฟือง
เฟืองนานหลุดนานๆมีกุกเนาะ
อ่า
ริวเยอะกว่าใช่ไหม ริวเยอะกว่ากุกตัวนี้เสียงกลางมีคารมไอ้นั่นเสียงค่อนข้างโตนะครับ
อ่า
ตัวที่สองเสียงค่อนข้างโตจดคูหมดแล้วนะนกเนี่ย
โอ้ยหมดแล้ว
ไอตัวนู้นคารมเนาะข้างในนู้นผมมาฟังวันนั้นคารม
อ่าตัวนู้นเขาลงเขาลงเขาลง
เดี๋ยวให้นายเอออกมาชม
เริ่มเปลี่ยน
นายเอเดี๋ยวออกมาชมออกมาชมมาจดกันดูมันจะจวดบ่อ้าว
เออเออ
มาหาแล้วตั้งทีต้อง อันนี้คือได้อายุพร้อมฝึกหมดเลยเนาะ
พร้อมฝึกหมดเลยนี่มันนก2
ไอ
ปีกว่าแล้วไอ้เนี่ยอารมณ์เนี่ย
ภูเขาแท้นะครับอันนี้อยู่ในป่ามะขามนะครับย้ายที่แรกอยู่ในป่ามะขามฝั่งนู้น อันยกให้ลูกชายไปแล้วเนาะ
อ่า
ให้เขาดูแลเอง
ให้เขาดูแล
อันนี้นะเอย้ายมาป่าใหม่ <laughs> เดี๋ยวครับแกก็อยู่อย่างนี้นะครับนี่ ภูเขาแท้นะครับนี่เนาะ โน่นเลี้ยงสารพัดครับไก่ต๊อกใครอยากได้ไก่ต๊อกก็ทักมานะครับผม แบ่งไหมไก่ต๊อกกันนะเอถ้ามีคนสนใจ
อ่า อ่าเอาแบ่งหมดเลย
คนอยากได้ของแปลก เดี๋ยวออกมาจดตัวคารมนะครับอันไอคารมนี่กี่กุก
กุกเดียวกุกเดียว
เนี่ย
กุกเดียวคารม เดี๋ยวนะเอเอามาตั้งหน่อยดีไหม เดี๋ยว
นี่เราไปออกไป นก
เอาเสียงใหญ่จวดแล้วครับผม เสียงใหญ่ใครชอบตัวไหนทักมาเนาะนะเอเนาะโทรมาเลย พร้อมฝึกนะครับนกภูเขานะครับ นิ่งๆเนาะอยู่ใกล้คน
เดี๋ยวอยู่เฉย
นี่ไอ้คารม โอ้คารมนี่ก็เสียงใหญ่ ไอ้ริวอยู่กลาง ดูครับ ลายสวยมาก คารมดีกว่าเขาหมดเนาะ
อ่า
แต่มีทุกตัว
มีทุกตัว
นกคัดไว้เนาะ
นกคัดไว้ ไอ้ริวมันก็จ้องไม่เคยตื่น
ไม่ค่อยได้จดเท่าไหร่
ไม่เคยจดเลย
ดู นกอายุปีครึ่ง2 ปีกว่านะครับ ใครชอบเสียงใหญ่เสียงใหญ่มี2 ตัวเสียงใหญ่คารมมี2 ตัว
โน่นโน่นโน่นอีกตัวแต่โน่นเป็นสองกุกห้อย
เอาเหรอ
โน่นโน่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาให้มันพวกนี้ครูดูก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้ FC เขาตัดสินใจ นะครับ อยากคูอยู่ในริวนะริวเสียงเพราะ
อยาก ของ
เดี๋ยวก็คูมันไม่ค่อยได้จดไงนก
ไม่เคยจดเลย
แต่ขันทั้งวัน
ขัน
นะครับดูตัวใหญ่มากนะครับ นก <laughs> ภูเขานะครับ อันนี้เสียง ใหญ่หนึ่งกุกเนาะ
อ่า
กุกล้นเลยเนาะ
เฟซ
อ่า
นี่ตัวใหญ่
กำลังลง
ตัวใหญ่ เกคูโอ้หมามาแก
นี่แล้ว
แต้มไปแต้มไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลบมางี้
ดูครับนกนิ่งไม่นิ่งดูครับหมามามันไม่มีตื่นเนาะมันชินแล้วเนาะ
ไปเลยจะตีตุ่ม
มิว
นี่ครับนกพร้อมฝึก
เดี๋ยวเอาหมาไปเอาแต้มไป
เดี๋ยวดูลายตัวแรกตัวแรกผ้าฟ้านะครับหนึ่งกุกเสียงใหญ่มีคารมมีขัดมีหนุนเนาะนะเอ
ตามมานี่
ได้ยินมันเรียกอยู่นะครับนี่
ตามมา
เสียงใหญ่นะครับใครชอบนะครับตัวที่หนึ่งนะครับ
ไปโน้นไปทาง
ตัวนี้ริวเฟืองนะครับริวเฟืองพร้อมฝึกนะครับดูหางกุ้นๆเลยนะครับ
ตามมานี่ ทำไมไม่มา
นี่นะครับนิ่งนะครับ
ทำไมไม่มา
นิ่งประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะเอ80 <laughs> มีตัวไหนที่เคยเข้าพะเนียดแล้วมั้ง
ตัวนู้นนู่นนู่นตัวนู้นตัวคารมนู้นนู่นก็คารมเปลี่ย
อ๋อเหรอเดี๋ยว เปลี่ยนดี
นดี
ขัดดีหนุนดีนี่ตัวนี้ครับดูครับ
อ่า
ตัวนี้คารมจะหนาหน่อย
คารมหนาหน่อย
เสียงใหญ่เนาะเสียงกลางปีนใหญ่เนาะ
อ่า อ่า
โอ้โหสนับปีกแต่ง่ามนะครับ หูช้างนะครับ หูใบเบลเลอร์เลย นี่นะครับผม ของเล่นแบ่งทุกตัวเนาะ
แรงทุกตัว
ของเล่นเนาะไม่ยึดติดใช่ไหม
ไม่ยึดติดไม่ยึดติด
ข องไม่ดีก็ไม่อยากแบ่งไปเนาะ
ใช่ใช่
<laughs> นี่นะ AI ทุกตัวนะครับเดี๋ยวท่านใดสนใจโทรมานี่ตัวที่3 คารมกุกเดียวอะไรตัวไหนที่ว่าฝึกเดี๋ยวไปดู
อ่า
หนูอยากจะหยอด
โอเค นี่ครับ
นก
ดูตัวเข้าพเนียดแล้วนะครับ โอ้ริวจวดดีครับแต่จดไม่ค่อยคู อายกล้อง ฝึกได้เลยนะครับพวกนี้อายุดี
ตัวนี้มันไม่เคยขาดเลย
นู่นครับไปคารม เอาเข้าไปเก็บละ นี่ครับจวดๆนะครับนก พวกนี้ลงปีกทั้งวันแล้วเนาะ
อ่า
<laughs> นะครับท่านใดสนใจนะครับตัวนี้เคยเข้าพเนียดละใครอยากได้นกเกรดไหนมาเล่นไหมนะเอตัวนี้
ฮะ
เล่นไหมตอนเข้าไปตอนเอาไปฝึกอะเล่นอยู่เนาะ
เล่นเนี่ย
นกมันได้อายุแล้วมันฝึกง่าย
นกได้อายุ
นี่นะครับท่านใดสนใจนะครับ นี่ตัวนี้เสียงใหญ่มีคารมอยู่แล้วเนาะนก
อ่าอ่า
โอ้ดิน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 ตื่นตื่น
เตือนเตือน
กุกเดียว กูเดียวคารมสวยนะครับตัวนี้ก็สวยตัวนู้นคารมเจ้าคารม
ตัวนั้น ตัวนั้นก็ลง
โอเคครับตามนี้แล้วนะครับ บนเขานกภูเขาแท้เนาะ
อ่า อันนี้ภูเขาแท้ๆคัดไว้
<laughs> นะครับ อันนี้คือคัดไว้ไม่กี่ตัวเนาะ แต่อายุดีทั้งนั้นนะครับนี่ตัวนี้ก็ถ่ายขนอยู่ยังไม่เต็มดี
ยังถ่ายอยู่
อันนี้เข้าพะเนียดกี่ครั้งแล้วนะเอ
โอ้หลายครั้งนะ
มันจดไม่คู
แต่โน้นได้นกแล้ว
ตัวไหน
นู่น
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ตัวนี้ได้นกกี่ตัว
สองนะ
2 ตัว
สองตัว
แบ่งเหมือนกัน เดี๋ยว
เหมือนกัน
FC ให้ FC โทรมาเนาะชอบแบบไหนเสียงไหนนะครับแต่เสียงใหญ่ๆมีอยู่กี่ตัวนะ
อ่าใช่ เออว่ามันก็เสียงไล่เลี่ยกัน
ตัวนี้กลางปีนใหญ่ กลางปีนใหญ่มี 1 2ตัวนี้เสียงเท่า 3 ตัวตัวนี้แหละครับ
เออ เสียงโต ตัวนี้จะเสียงออกกลางๆ
กลางมี2นะครับ นี่ริวนี่สุดยอดครับตัวนี้
ไอ้นนเล็กหน่อย
เสียงเพาะนะครับริ
ไอ้นนไม่เล็กอะไอ้นนพอๆกัน
วตัวใหญ่กลมโอ้ขนยังไม่เต็มดีนะครับ
ยัง
ท่านใดสนใจน้องเอเนาะ
อ่าใช่
ของแท้นะครับผม
ใช่ ไม่โกหกกัน
เอาไปไม่มีพลาดนะครับของนายเอนี่นกฝึกก็คือเอาไปฝึกกันเองแล้วมันฝึกแล้วมันเล่นได้อนาคตนกมัน
ใช่ ใช่
คือเราคัดไว้นี่มันไปฝึกมันก็เป็นดาวรุ่งได้เลยนกนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ขอแค่คนฝึกใจเย็นฝึกเป็นเนาะ
ใช่ ใช่ฝึกเป็นอย่างเดียว
ใช่ฝึกเป็นเอาไปก็เอาไปเข้าหน้าเข้าตาแล้วก็ชักลอกนะครับนี่ดูนกมันก็จะลงปีกกันแล้วนะครับ โอเคครับผมก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ <laughs> ตัวนี้ต่อมาเองกับมือทุกตัว
ทุกตัว
ใช่บนเขานี่ดูเขาไม่เขา
ของเขา
<laughs> อันนี้อยู่ในไร่เนาะนายเอเนาะ
อยู่ในไร่
ในไร่รอบนั้นเราก็ตามกันเข้าไปหาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับภูเขาป่ามะขามนี่ก็พระเกศป่ามะขาม
นกเยอะ
<laughs> นกเยอะ แต่มันก็
มีอยู่ในบ้านอีก 2 4 6 7ตัวในบ้าน
ที่ว่าพอฝึกแต่
มี อ๋อฝึกได้หมดแล้วนก2 ปีแล้ว
เดี๋ยวอันนี้เอาเรียกน้ำย่อยกันเนาะนะเอเนาะถ้าว่า FC ให้ความสนับสนุนดีก็จัดไปเดี๋ยวลงให้อีกเนาะเอาไปลองกันนะครับนกเพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์แท้นะครับผมนี่ไม่เอานกที่อื่นนะครับเอาแต่นกทีมงานที่ว่าอยู่ในเพชรบูรณ์อย่างเดียวเอานกที่ว่า
อ่าใช่ ใช่จัดไป
ต่อได้ในที่เพชรบูรณ์คือว่าเราทำของเพชรบูรณ์โดยตรงเนาะไม่ได้เอาที่อื่นมานั่นเองเนาะ
ใช่
โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับนายเอสวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
ม